สวัสดีครับวรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์ครับ พาพี่น้องมาลัดเลาะชมแปลงนานะครับผม ชมพันธุ์ข้าวของวรินทร์ฟาร์มนะครับผมวรินทร์ฟาร์มมีพันธุ์ข้าวพื้นบ้านออร์แกนิกนะครับ เออ สายพันธุ์ที่พี่น้องได้รับชมอยู่นี่นะครับผม สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนี่นะครับผม สูงท่วมหัวสูงเบลเลอร์บล่านะครับพี่น้อง เออนี่ ข้าวสายพันธุ์นี้ใช้รถดำนาปักดำนะครับผม เอ่อ ไอควบคุมการ ปักดำโดยผมเองนะครับพี่น้อง เออปลูกเองขับเองนักเลงพอนี่ เป็นไงล่ะเด็ดไหมล่ะพี่น้อง ถามว่าล้มไหมนะครับผม เอ่อเราใช้ วิธี เอ่อปักดำรถดำนะครับ อัตราการล้มของต้นข้าวนะครับพี่น้อง มันก็มีอยู่แต่ว่าถือว่าไม่ล้ม เลยก็ไม่ใช่ นะครับพี่น้องนี่มันก็ล้มอยู่หน่อยนึงแต่ล้มอย่างมีระเบียบนะครับพี่น้องเออล้มอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเพราะรถดำน้ำเป็นแถวเนาะเป็นแถวปุ๊บเวลาต้นที่แถวที่หนึ่ง ล้มไปหาแถวที่สองมันก็จะ ใครว่ามันค้ำกันอยู่แถวที่สามแถวที่สี่ นะครับค้ำกันอยู่ นะครับระยะนี้นะครับ ระยะนี้เป็นระยะที่ข้าวกำลังเป็นน้ำนม นกก็ชอบชอบนะครับพี่น้องเออข้าวมีเยอะแยะไม่กินมากินข้าว ออร์แกนิกนะครับผมข้าวอินทรีย์ ไม่เป็นไรกินก็แบ่งเข้าไปนะครับผม อันนี้เป็น เขาเรียกว่าราชินีของแปลงข้าวของเราเลยนะครับสายพันธุ์นี้โดดเด่น เราเราปลูกเยอะที่สุดของของนาแปลงนี้นะ นะครับมีชื่อว่าข้าวเหนียวเขี้ยวงู นะครับระยะ นะครับระยะ น้ำนมไปหาแป้งนะครับพี่น้อง เออนี่ นะครับ ปลายเมล็ดมีจุดสีดำเด้อพี่น้อง เมล็ดเรียวงอนนะครับ ถ้าเป็นคนก็เหมือนนางสาวไทยนะครับหุ่นหุ่น หุ่นดีนะครับนี่อันนี้เริ่มแก่แล้วนะครับผม จับล่วงทีนะครับแต่ว่าเมล็ดมันเล็กนะ ขึ้นชื่อว่าความอร่อยยกให้เขาเลยนะครับพี่น้อง เราจะปลูกไว้กิน นะครับแต่เมล็ดมันเล็ก เอาไปสี ปริมาณที่ได้มันก็น้อยเนาะถ้าเมล็ดใหญ่เอาไปสีมันก็ได้เยอะ นะครับพี่น้องก็เออ นี่พาพี่น้องมาชมนะครับแปลงพันธุ์ข้าวออร์แกนิกนะครับข้าวเหนียวเขี้ยวงู ต้นนี้เหลืองแล้วนะครับพี่น้องเหลืองแล้วนี่ เหลืองแล้ว เรียกว่าก้มแล้วนะครับ แต่นะครับพี่น้อง <laughs> แต่น้ำยังไม่ลดเลยนะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวพาพี่น้องมาดูน้ำ ปีนี้น้ำดีนะครับผมนี่ หลายหลายแปลงนา หลายแปลงนา รวงข้าวแช่น้ำเนาะก็ แสดงความเห็นอกเห็นใจและความเสียใจด้วยนะครับพี่น้อง รวงข้าวแช่น้ำรถเกี่ยวก็เกี่ยวไม่ได้ นะครับเกี่ยวมาก็เป็นข้าวโกโก้นะครับผมเพราะว่าฟางข้าวมันแช่น้ำ พอมาปั่นกับรวงข้าวปุ๊บเม็ดข้าวก็จะเป็นสีดำ พ่อค้าก็ไม่ซื้อเออมันมันมันเป็น step อะพี่น้อง <laughs> เป็น step พอพ่อค้าไม่ซื้อชาวนาก็จะขายที่ไหน เออขายที่ไหนไม่พอก็ เออห้าบาทก็เอา ก็จำยอม ชาวนาอยู่ในภาวะที่จำยอม เพราะว่าข้าวเราไม่มีใครซื้อห้าบาทก็ขาย นะครับอันนี้ก็เห็นใจพี่น้องชาวนาเนาะอาชีพ เอ่อร่วมอาชีพเดียวกันนะครับพี่น้อง ก็ มาเลาะแปลงนาทีไรเราก็ สำหรับเรานะวรินทร์ฟาร์มเราก็มีความสุขนะครับผม ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงวิวัฒนาการของพันธุ์ข้าวนะครับผม ข้าวเหนียวเขี้ยวงู ความสูงยกให้เขาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับผม อ่า ลำต้น นะครับลำต้น ก็นี่ครับนี่ลำต้นนี่เห็นไหมต้นไม่ล้มก็มีอันนี้เราปลูกปากดำปลูกแบบปากดำเนี่ยอัตราการล้มล้มนะครับจะน้อยนะครับพี่น้อง เอ่ออัตราการล้มนี่จะน้อยนี่จับรวงเออแต่ก็ดีนะครับนาน้ำขังเนี่ยสำหรับนามีน้ำเยอะอ่ายกให้เขาเลยนะครับผมนาน้ำเยอะคือนา เนี่ยช่วงนี้คือไอ้พื้นที่อื่นเขาเกี่ยวข้าวแล้วเนาะไอ้ แปลงนาเนี่ยน้ำมันยังไม่ลดเนี่ยสำหรับใส่ข้าวที่อายุหนักข้าวหนักนะครับพี่น้อง ปุเอ่อเก็บเกี่ยวนะครับปลายเดือนพฤศจิกนะครับพี่น้องอันนี้ก็เหลืออีกประมาณ ปลายเดือนพฤศจิกนะครับเราก็จะได้เก็บเกี่ยวข้าวสายพันธุ์นี้นะครับข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับผมเก็บเกี่ยวด้วยแรงงานคนนะครับผม เอ่อเราทำเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวออร์แกนิกนะครับเราจะเก็บเกี่ยวด้วยตัวเราเองและแรงงานของคนที่ มีประสบการณ์นะครับผม ประสบการณ์เออ อดใจไม่ไหวนะครับ <laughs> ผมก็อดใจไม่ไหวพาพี่น้องมาลัดเลาะชมแปลงนาเนาะโอ้ นานๆมานานๆนานๆมา ชมข้าวเหนียวเขี้ยวงู ของวรินทร์ฟาร์ม นกก็ชอบนะครับพี่น้องนี่นกก็มากินน้ำนมก็เราปลูกเยอะนะครับเราปลูกประมาณสามไร่นะครับผมก็แบ่งเข้าไปเนาะ แบ่งเข้าไปถ้าเป็นไปได้ก็อย่ามากินของกันเลย <laughs> นะครับแบ่งแบ่งกันไปโอเค แต่คือผลผลิตนะครับสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่นะเออพี่น้องเราปลูกในระบบอินทรีย์ไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้น เด้อนะครับพาพี่น้องมาชมข้าวเหนียวเขี้ยวงูระยะกำลังก้มนะครับ น้ำนมไปหาแป้งนะครับผม สมบูรณ์นะครับผมผมสมบูรณ์สมบูรณ์สมบูรณ์ เห็นแล้วชื่นใจอย่าลืมนะครับพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมให้วรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์นะครับเรามีพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์หลากหลายร้อยสายพันธุ์นะครับมาให้พี่น้องได้ติดตามรับชมนะครับ สนใจพันธุ์ข้าวนะครับผม ช่องทาง ไลน์ แอดวรินทร์ฟาร์มนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ ขึ้นใต้ วิดีโอนี้นะครับผมนี่ล้มอยู่ เออแต่ว่าไม่ล้มก็เดี๋ยว ว่าเราเออพูดไม่จริงเราก็เอาทุกแง่มุมครับผม มาให้ดูให้พี่น้องไปประกอบการตัดสินใจนะครับผม การตัดสินใจของท่านแปลงนาของท่าน ว่าเหมาะสมหรือเปล่านะครับถ้าเหมาะสมก็ทักถามเข้ามานะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ